สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนรับ badge ที่อยู่ในแบบ Shopping Wars ซึ่งเป็นอีเวนต์ของ RB Battle นะฮะ คือคุณผู้ชมต้องเข้าแบบนี้ที่มีชื่อว่า Shopping Wars คุณผู้ชมให้ปิดหน้านี้นะฮะ นี่นี่คือหน้าเกมนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า RB Battle Challenge แล้วคุณก็กดเข้าไปเลยตรงนี้ นี่คือวิธีเข้า Challenge นะฮะ นี่ก็จะเป็น Challenge นะฮะ แล้วก็กด Play ไปเลย เราก็ไม่เห็นในหน้านี้เราก็ต้องรอนะครับ นี่คือ cooldown นะฮะ เราต้องรอ cooldown ก่อน แล้วเราก็ค่อยไปเริ่มการแข่งกัน ซึ่งการแข่งนี้เนี่ย ต้องรีบรีบอะรีบซื้อของไง คุณเข้าใจไหมต้องรีบซื้อของ มาจะรีบไปกันละ
นี่ครับนี่คุยคุยนะเรารีบ speedrun เพื่อทำคุยกันนะโอเคครับทีนี้ก็ไปขายที่ขายแล้วก็ไปเก็บนี้เรื่อยนะเป็นคอนเซ็ปต์หลักของเกมเลยนะคือการเก็บของเรื่อยๆคอนเซ็ปต์เลยคอนเซ็ปต์ของเกมนะเราต้อง speedrun โอเคผมไปแล้วมาทางนี้ที่ผมจะทางนี้ทางนี้โอเคโอเคเอาอย่างนี้เรารีบขายแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆด้วยนะ
โอเคครับ เอ่อ ตอนนี้คุณลุงต้องไปทางนี้นะครับ คือแถวทางเกิดเลย แล้วคุณผู้ชมก็เก็บ key นะฮะ นี่ดูทางนี้นะฮะ อยู่ทางนี้ โอเค แล้วคุณผู้ชมก็หาทางออกนะครับ ซึ่งทางออกเนี่ย จะมีอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะฮะ นี่นะครับทางออก คุณสังเกตดีๆนะฮะว่ามันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะไปกันเลยนะฮะ พอคุณไปเนี่ย คุณก็จะได้ badge มานะครับ นะครับ มันมีคนบอกว่าได้บิดมาด้วยนะ แต่ทำไมไม่รู้ว่าผมได้บิดมาหรือเปล่า น่าจะเป็นทางนี้ที่ได้บิดมานะฮะ โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย บายนะครับ ไปละลาก่อน ไปละ